นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง
ครับพี่พิเชษฐ์ ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะนี่พี่พิเชษเขายอมทำงานแทนพี่แล้วเหรอ
ลาว เขาบอกฉันทำไปแหละแล้วเขาจะซื้อกะหรี่ปั๊บมาฝาก
เฮ้ย นี่ไอ้คุณพิเชษนี่เขาคงไม่รู้อะไรเลยไงเนี่ย
ทำไม
ไอ้การกินกะหรี่พับกับไอ้การกลับบ้านไปหาแม่มันแทนกันไม่ได้อะนะ
ก็นั่นน่ะดิ
มีอะไรกันเหรอ
ก็ผู้จัดการพี่นัทเลยเขาโทรมาบอกให้พี่นัทไปทำงานแทนพรุ่งนี้
เฮ้ยแล้วแกไม่ได้บอกผู้จัดการไว้เหรอว่าแกต้องกลับบ้านไปหาแม่พรุ่งนี้
เอาอย่างนี้ละกันในเมื่อพี่นัทนี้เขากลับไม่ได้ก็ให้พี่นัทนี้กลับแทนเพราะว่าชื่อเหมือนกัน
ฉลาดจริงๆ ไอ้หน้าลิง ชื่อเหมือนกันก็จะแทนกันได้ยังไงโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง
นี่ตกลงจะให้เป็นลิง นี่ไม่รู้ฉับโฉนไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยไอ้การไม่ได้กลับบ้านแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไร
ใช่ แกไม่เป็นไร เพราะว่าเด็กกรุงเทพอย่างแกกลับบ้านไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่ได้ทุกวัน แต่คนบ้านนอกอย่างพวกฉันนี่ดิกว่าจะมีโอกาสได้เจอปีละ2 หนเองนะเว้ยคือปีใหม่กับสงกรานต์ เรื่องอย่างเงี้ย แกคิดว่าไม่เป็นไรอยู่ไหม
เป็นไง หายฉับฉนแล้วหรือยัง ทีนี้ได้เป็นทั้งลิงได้
วันนี้
โทรใครพี่
นี่เบอร์ผู้จัดการใช่ไหม ฮัลโหลผู้จัดการเหรอ
พี่นัท
นี่คุณรู้ไหมว่าคุณไม่ให้น้องผมกลับบ้านไปหาแม่เนี่ยมันแย่มากขนาดไหนอะ
พี่
รู้ไหมว่าพ่อแม่ลูกเขาได้เจอปีละ2 หนเองอะ
พี่นัท
แล้วคุณไม่ให้เขากลับบ้านแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่รอตายเหรอ
พี่นัท พี่นัท
คุณไม่มีชีวิตจิตใจมั้ยเหรอคุณไม่มีพ่อมีแม่เหรอคุณเกิดมาจากเขาบอกข้าวหลามเหรอ
เฮ้ยพี่ ไม่ได้โทรเนี่ย
ก็ไม่ได้โทรดิ
โอ้โห เล่นทำพี่ชักฉิดยืนหว่าเฉียวเลย
เฉียวเต็มหน้าเลย แต่หายใจคว่ำหมด
เฮ้ยนัทแล้วแกจะบอกเรื่องนี้กับแม่แกยังไงวะ
โอ้โห พูดถึงปั๊บก็โทรมาปุ๊บเลย สงสัยแม่พี่นัทหล่อเนี่ยคงมีกุมารทองแน่ๆเลย
โหล สวัสดีครับแม่ เสื้อเหลืองที่แม่สั่งซื้อไว้อะ นัดซื้อมาฝากแล้วนะครับ ปิ๊กนะครับ ลูกเจอกันนะครับ ก็ทุ่มหนึ่งนะครับ ครับแม่สวัสดีครับ
เฮ้ยนัท ทำไมไม่บอกแม่แกไปตรงๆว่าแกกลับบ้านไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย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 ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย เอ็งพอจะนึกออกหรือยังวะว่าเราจะจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ย้อนหลังที่ไหนกันดี
ฉันคิดออกแล้วพี่ วินาทีนี้นะไม่มีร้านไหนดีกว่าร้านนี้อีกแล้ว
ร้านไหนวะ
ก็ร้านพี่นี่แหละ
คือแกมากินร้านฉันเมียจะได้บ่นหูชาสิ
ถ้าพี่หมายกลัวเมียบ่นนะพี่ก็วางยาเบื่อเมียพี่เลยสิ
หุย
นี่ได้ยินเลยใครพูดจ้าว่าอยากได้ยาเบื่อหนูฉันมีพอดีเลยช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษด้วยซื้อ1แถม1เอาไหม
เองเอาไปกินเองเถอะ นี่ถามจริงๆไว้ต้มมีอะไรที่เองไม่ขายมั่งวะตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบเนี่ย
ลุงก็พูดเกินไปนะเรือรบไม่มีแต่เรือหางยาวพอหาได้เอาป่ะ ลุงเขาประชด ฉันก็ประชด
โอ้โห เดี๋ยวฉันคิดออกแล้วรู้แล้วว่าเราจะไปกินที่ไหนกันดี ที่ร้านคาราโอเกะปากทางเข้าหมู่บ้านไง โคโยตี้แต่ละคนนี้โอ้โห
เซ็กซี่ทั้งนั้นเหรอลุง
ยายเรียกพี่เต้นแต่ละที
จะไปทำไม เฮ้ยเดี๋ยว นึกออกแล้ว พวกเราไปกินที่ร้านยายจอยท้ายซอยดีกว่า
ไปด้วยคนสิ
ไปแต่งตัวเลย
ฉันละเบื่อจริงๆเลยวันวันหนึ่งการงานไม่ทำมาช่วยคนอื่นเขาหนีเที่ยว
ไอ้ทองอินแกก็ไม่น่าไปชวนพี่หมายเขา
แกนั่นแหละตานุ้ยตาหมายก็เหมือนกันจะเลี้ยงจะฉลองอะไรก็ได้แต่ตัวแกต้องอยู่เฝ้าร้านเข้าใจไหม
นึกออกแล้วไปกินร้านไหนดี
กินที่ไหนพี่
กินมันที่นี่แหละ
อ้าว
สวยครับ
นี่ นัดกับนัดเขาเป็นอะไรหรอเมื่อกี้เห็นนัดดอเดินออกไปอ่ะหน้ามุ้ยเลย อ๋อหรือว่า เขาจะทะเลาะกันเพราะว่าแย่งอะตอม <laughs> อย่างว่านะเนาะคนมันสวย
เฮ้ยอ้ำ พอยังลืมตัวอีกนะ
นี่ เลิกว่าตอม ได้ไหมเนี่ยฮะอะตอมก็แค่อยากเป็นคนกรุงเทพเท่านั้นเองอะเข้าใจปะ
เข้าใจจ้ะ แม่
อุ้ยโทรศัพท์
นัดโทรเฉาะ
ผมไม่อยากโทรศัพท์
รู้
ว่าเฉาะเฉอะอะไรล่ะอ้าวเฮ้ยพี่นัท แม่พี่นัทโทรมาว่ะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอแม่ฉันจะโทรเข้าไงนัดยังไงแม่ฉันมีเบอร์นัด
เออ ไม่ใช่คือแม่พี่นัทรอแหละโทรเข้าเครื่องพี่นัทรอวู้
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะรับพรุ่งนี้ค่อยรับหรือไงเอามานี่เดี๋ยวรับเอง ฮัลโหลครับคุณแม่อ๋อไม่ใช่นัดครับผมชักฉิดครับ ไม่ใช่ชักฉิดแท่งทองครับ หน้าคล้ายกันเฉยๆครับคุณแม่ ครับแม่ก็อายครับแม่ ครับ
พี่แม่นัดว่าไงบ้าง
ไม่รู้โอ้ เสียง อะไรก็ลุกขึ้นมา
นี่พูดไม่ชัดแถมหูยังห่วยอีก
ฮัลโหลเดี๋ยวคุยกันนัดนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปตื้บลิงก่อนครับไอ้ลิง
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ เปล่าครับไม่ใช่ครับอีกนัดหนึ่งพูดครับ ไอ้นัดไม่อยู่ครับแม่ แม่มีอะไรฝากไว้ไหมครับ ครับครับได้ครับ ได้ครับแม่ ครับ เออคือ คุณแม่ครับ คือผู้จัดการแบงค์เขาให้นัดทำงานต่อครับ ไอ้นัทคงกลับบ้านไม่ได้แล้วครับ อ๋อไอ้นัทมันคงกลัวแม่เสียใจครับมันคง ไม่รู้จะบอกแม่ไงดีครับมันเลยบอกแม่ไปอย่างนั้นเองครับ ครับ เออครับยังไงแม่ก็อย่าเพิ่งซื้อของเตรียมไว้แล้วกันนะครับ ครับ ครับถ้ายังไงเดี๋ยว ผมเจอนัทแล้วเดี๋ยวผมบอกนัทโทรกลับหาแม่อีกทีครับ ครับแม่ครับสวัสดีครับ
นี่พี่ทำอะไรเนี่ยอย่าบอกแล้วพี่โทรบอกแม่ผมอะ
ฉันไม่ได้โทรบอกแม่แกแม่แกโทรมา
พี่ไม่ได้บอกแม่ผมใช่ไหมว่าผมกลับบ้านไม่ได้อะ
บอก
เฮ้ย พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ไอ้นัท แม่แกกำลังซื้อของเตรียมทำกับข้าวให้แกกิน แล้วแม่แกยังถามฉันอีกว่าแกยังอยากกินแกงอ่อมใส่ตับเยอะๆอีกไหมอ่ะ แล้วแกจะให้ฉันตอบแม่แกว่ายังไง บอกให้แกกลับบ้านได้ แล้วก็ปล่อยให้แม่แกรอเกอร์พร้อมกับแกงอ่อมใส่ตับเยอะๆที่เขาตั้งใจทำให้แกกินอย่างนั้นเหรอ
แต่มันก็เรื่องของครอบครัวผมอะแล้วพี่มายุ่งอะไรด้วยอะ
ฉันก็แค่คิดว่า แม่แกก็เหมือนแม่ฉัน
พี่นัทรู้หรือเปล่าว่าพี่นัทเขาหวังดีกับพี่นัท